นี้นะครับอยู่กันในเกม Free Fire ตอนที่ 2 นั่นเองแหละครับท่านผู้ชม ไม่รอช้าครับไปลุยกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องกันเกมมิ่ง Channel ด้วยครับ ถ้าเกิดว่ากดแล้วเนี่ยไปลุยกันเลย คนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะไปเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ Free Fire นะครับไลฟ์นะครับเป็นการไลฟ์ Free Fire ครับ เราต้องรอเวลาก่อนนะครับท่านผู้ชม เวลาในการค้นหาผู้เล่นนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยว EP ที่ 3เนี่ยผมก็จะไลฟ์เหมือนกันครับ ผมจะไลฟ์กับเพื่อนนะครับ รอแป๊บนึงเนาะคนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยให้ด้วยนะครับ กดกันให้เยอะๆนะครับท่านผู้ชม เราต้องเริ่มเวลาใหม่ก่อนมันนานเกินไป ไปเลย คนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องการเกมมิ่ง Channel ด้วยนะครับ ว้าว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 ไปกันเลย เราไปหามีเรื่องกับใครดีกว่า เฮ้ยเพื่อนขอต่อยหน่อยดิ เราจะต่อยเพื่อนเล่นก่อนเป็นระดับแรกเลยแหละ เฮ้ยสวัสดีทุกคนสบายดีกันหรือเปล่าอะครับ คนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเริ่มเกมแล้วไปเลย วู้วู้วู้ ต่อยเพื่อนเล่นก่อน เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหนวะเฮ้ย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  ไปกันแล้ว ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราอยู่กันที่เกาะสวรรค์เนาะ ไปเลย นี่คือเครื่องบินลำที่สวยที่สุด กระโดดไปเลย เราต้องเร่งความเร็วนะครับ เราจะไปลงที่โกดังนี้ก่อนเพื่อที่จะไปคราฟของ เราจะลงไปคราฟของก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ในไลฟ์ Free Fire นะครับ คนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไลฟ์นะครับ ต้องไป craft ของที่โกดังก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปเลยนะครับ ลงบนหลังโกดังนี่แหละ ไป ไปแล้ว เราต้องลงไปคราฟของก่อนนะครับนี่ไงของ โอเคปืน มีดเหรอมีดก็น่าสนใจอยู่นะ หรือว่าเราจะเอามีดทิ้งดีหรือว่าจะเอาซามูไร มั้งไม่รู้อ่ะ คนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เฮ้ยนั่นไงศัตรู เปลี่ยน นั่นไงท่านผู้ชมศัตรู ตายแล้วเหรอ เขาน่าจะตายแล้วแหละไปเลย เราต้องไปคราฟของที่ศพของเขาก่อนนะครับท่านผู้ชม เราต้องไปคราฟของก่อนนะครับ มีรถอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะไม่เอาดีกว่าเราต้องไปคราฟของนะครับตอนนี้ หุยกระสุนเหลือไม่กี่นัดเองอ่ะปืนนั้นนะต้องรีบครับ หุยมีมีดด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นมีดอ่ะ นี่ไง อ๋อ เราต้องฆ่าศัตรูให้หมดนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับศัตรูเมื่อกี้ นี่ไง โอเค จัดการได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเราจัดการได้หนึ่งศพแล้วเราต้องคราฟของก่อนนะครับ อยากได้ปืนอันเนี้ย กระสุนด้วยกระสุน เราครับกระสุนกับกล่องพยาบาลเรียบร้อยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกระสุนกล่องพยาบาลนะครับ เราไปหาคราฟของกันก่อน เราลองไปบ้านหลังนั้นดู เฮ้ยอะไรเห็ดเหรอ เห็ด อยากกินเห็ดอ่ะ โอ้โหกว้างขวางมาก ยังไง โอเคจัดการได้อีกแล้วนะครับหนึ่งศพ ไปเลย ชุดเกราะนี่หว่า โอเคเรียบร้อยแล้วโอ้โหดูผมดิ ดูผมดิโอ้โหมาเต็มชุดอะเต็มร้อยเต็มร้อยเป็นไง โคตรเท่อะครับ เราต้องไปหาคราฟของนะครับ หรือว่าเราจะซุ่มสไนดีอะ ก็น่าสนใจนะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ความตาย ยิงปืนขึ้นฟ้า ผมว่าผมต้องเปลี่ยนปืนแล้วว่ะเพราะว่ากระสุนอันนั้นจะหมดละ เฮ้ยเราต้องคราฟอาวุธใหม่แล้วแหละท่านผู้ชม เราต้องเปลี่ยนปืนแล้วว่ะเอ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยมีของให้ซื้อด้วยอ่ะ อยากได้อ่ะครับ เงินไม่พอ อุ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยว part หน้าไว้ติวเตอร์นะครับพรุ่งนี้นะครับ part หน้าไว้พรุ่งนี้นะครับ Free Fire part หน้านะคะพรุ่งนี้ก็ไลฟ์เหมือนกันครับอย่าลืมกด ใครคนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราต้องการปืนใหม่ มีกระทะด้วย กระทะทอดไข่เจียว ศัตรูมันอยู่ที่ไหนสักแห่งโอ๊ยโอ๊ยปืนลั่น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น มือพี่ลั่นไปเอง ปืนลั่นเดี๋ยวกระสุนหมดเนี่ย เราว่าเราขับรถไปหาศัตรูดีเปล่าอ่ะ ก็เป็นความคิดที่ดีอยู่เหมือนกัน วู้วู้ คนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอ้โหนั่งรถอีแตน ใครวะ ใครยิงอ่ะนั่นไงเจอละ อุ้ยกระสุนหมด โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปต้องไปคราฟกระสุนก่อนนะคะตอนนี้นะครับกระสุนหมดแล้วนะครับ ตอนนี้วงกำลังจะบีบมานะครับเราต้องรีบหนีก่อน ว้าว โอ้โหย มีปืนอันนี้ด้วยอ่ะโคตรเท่เลย อุ้ยโคตรเท่เลยท่านผู้ชม ผมใช้ปืนอันนะ โอ้โห โคตรเท่ยิงทีเดียวสองนัดอ่ะ น่ะยิงทีเดียวสองนัดอ่ะเป็นไง เขาบอกว่าตรงนี้เขตปลอดภัยลดลงนะคะเพราะว่าวงมันเริ่มบีบมาแล้ว วงมันใหญ่ซะเหลือเกิน ต้องรีบหนีเดี๋ยววงบีบมา วงเริ่มบีบแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขับรถไปกันดีกว่ารถอีแตน ไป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 ขับรถไปเถอะวะ ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวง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 หนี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  วงวง หนีก่อน เฮ้ยใครอะ ใครอะโอ้ยชนเลยดีกว่า ชนเลยดีกว่า เออเป็นไงตายไหมน่ะ โอเคกระจอกกระจอกกระจอก เก็บครับอาวุธ เฮ้ยปืนลูกซองอ่ะอยากได้อ่ะ เกาะเหรอมีเกาะเลเวล1แล้วก็เกาะไอวอลนะครับ กระสุนด้วยกระสุนมีครบแล้วเขาบอกว่าห้ามคราฟ เฮ้ยเรายิงรถระเบิดแน่เลยอะ นานว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว พวกมันน่าจะอยู่แถวๆนี้มั้งไม่รู้อะ ไปกันเลยไปกันเลย ไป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 เอ้ยนี่ไงอาวุธอาวุธอาวุธโอ้โหยอุ้ยจะเลยไปไหน อุ้ยอันนี้น่าใช้โอ้ยวงบีบวงบีบวงบีบ เกือบตาย วงบีบแล้วเพื่อน วงตามเรามาช่วยด้วย วงบีบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันตามหลังเรามา ตอนนี้นะครับวงเริ่มบีบแล้วนะครับ คนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไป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  วู้ นี่ก่อนวงบีบวงบีบนี่ ต้องหนีแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย ตอนนี้นะคะวงเริ่มบีบแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเก็บอันนี้ในบ้านก่อนพอมีเวลาอยู่ ตอนนี้วงบีบแล้ว อุ้ยได้ปืนมา เอาปืนอันนี้ก็แล้วกันเอาปืนลูกซองชักชัก ชึกชึกดิว นี่ก่อนวงบีบแล้วเพื่อนวงบีบแล้ว ยังไงได้ยินเสียงหวอแล้ววิว ใครวะ เฮ้ย ฝั่งนั้นวงก็มานี่ ฝั่งนั้นวงก็มานี่ ผมต้องใช้ปืนกลแล้วแหละ ไม่ได้ละ ผมต้องใช้ปืนพกแบบกลๆนะครับ มันถึงจะได้นะครับท่านผู้ชมผมถนัดปืนสั้นมากเลยนะปืนสั้นแบบกลๆน่ะผมถนัด เฮ้ยอย่าหนีดิวะ แน่จริงอะ แน่จริงก็อย่านั่นไงเครื่องบินมาแล้วเฮ้ยวงก็ใกล้มาแล้วดิ อ้าวกระสุนหมด เฮ้ยตามมันไปมันหนีไปแล้ว วงเริ่มบีบแล้ว เฮ้ยนี่ไง โอเค จัดการได้แล้วอ่ะครับต้องรีบเก็บยานะครับนี่ไงคาตานะ ไปเลยหนีแล้ววงมาแล้วโอ้โหย ไม่อยู่แล้วเว้ย วงมา จัดการมันจัดฆ่าจะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะโคตรโกงเลยอะ โอเค จัดการได้แล้ว คราฟยาก่อน คราฟ ครับยา ไปไปหนีหนีหนีวงบีบแล้ววงบีบแล้ววงใกล้มาถึงเราแล้วว้าย เฮ้ย airdrop airdrop มีคนส่ง airdrop มาให้เรา หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไปไปไปเราต้องรีบหนี เขตปลอดภัยลดลงแล้ว ตายแน่ๆอ่ะ ว้ายแล้ววงก็มา แล้วข้างหลังอ่ะ ข้างหลังวงก็มา เอ้ย สรุปยังไงกันแน่เนี่ย ระวังวงด้วย ถ้าเกิดว่าเราออกจากวงคือเราสิ้นชีพทันที ตอนนี้กระสุนเราใกล้หมดแล้วว่ะ ปืนพกก็เหลือ19 นัดเอง อันนี้ใครอ่ะ โอเค จัดการได้แล้ว เอายาก่อน โอเคได้ละ ได้ปืนใหม่มาด้วย งั้นใช้ปืนอันนี้ก่อนก็แล้วกัน อุ้ย มาแล้ว วงมาแล้ว วงเริ่มบีบแล้วท่านผู้ชม หนีก่อน มี AK ด้วยอ่ะ อยากได้ AK เอ้ยค้ากระสุนก่อน กระสุนค้าไม่ได้อ่ะ ชุดเกราะก็ได้อะชุดเกราะชุดเกราะเอ้ยอยากได้ชุดเกราะเลเวล3มากกว่าเลเวล2ไม่ต้องการ มันอนาถเกินไป เฮ้ย เสียงอะไร นั่นไง โอเค เฮ้ย เราน่าจะคราฟของไม่ได้นะคะ เพราะว่าวงเริ่มบีบมา แต่เราก็ต้องเสี่ยงดู เราก็ต้องเสี่ยงดูรีบคราฟไปเร็วที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ไป ใครยิง ใครวะ อ๋อ นี่ก่อนไอ ตอนนี้นะครับ วงเริ่มบีบเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ พวกศัตรูน่าจะมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วแหละ เพราะว่าเมื่อกี้มากันเยอะมาก เกือบสู้ไม่ได้อะ ตอนนี้เราใช้ปืน AK อยู่นะครับ ดูวงบีบวงบีบ เฮ้ยผมตายแน่เลยว่ะ เฮ้ยวงบีบ เราต้องไปอยู่จุดศูนย์กลางของประเทศไทย เดี๋ยวมันไม่ใช่ละ เฮ้ย โอเคจัดการได้อีกแล้ว ต้องไปอยู่ตรงนี้แล้วไม่นะ ตายแน่ๆอ่ะ เฮ้ย ตายแน่ๆอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยมีคนนี่หว่า ตาย ว้าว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  เราต้องกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ เลเวล 6 ปลดล็อกคู่มือโปรปลดล็อกเมื่อเลเวล 7 คอลเลกชัน ของรางวัลโอ้โหย ได้ปืนใหม่อะครับ โอ้โห ธรรมดา สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ช่องการเกมมิ่ง Channel ด้วยครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย